สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเปิดดวง ดากดำนะคะ ทุกคนคงรู้ว่าดากดำคือใคร อยากจะรู้ว่า นางจะได้พักผ่อนยาวไหม <laughs> นะเริ่มกันเลยก็แล้วกัน นี่คือดวงชะตาของดากดำนะคะ การดูดวงตรงนี้ไม่ได้ดูเพื่อทำร้ายเขา หรือทำร้ายมัน นะคะ เดี๋ยวให้ FC ก้างไข่เข้ามาดิ้นกันอีกรอบ ว่าพูดถึงดูดวงพูดถึงเขาไม่เพราะเลย นะคะ กูจะพูดยังไงก็กูเป็นคนแบบนี้นะ ต่อให้กูพูดกับเพื่อนกูก็พูดแบบนี้นะ FC ข้างแคมของไอ้ดากดำนะจ๊ะ แล้วก็ FC ข้างไข่ของไอ้จำเลยด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะ และอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ป่วยนี่ไม่ใช่คนพ่อคนแม่กู กูก็บอกไว้แต่ทีแรกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ เห็นเข้ามาถล่มกูจังเลย <laughs> ไพ่ใบแรกนะคะ ผู้หญิงคนนี้ไปยุ่งกับ สิ่งที่มองไม่เห็น เหมือนเขาไปอยู่ ในขบวนการที่เกี่ยวกับ ความเชื่อ นะคะ ที่ผ่านมา คนคนนี้ เขาไปยุ่งกับความเชื่อ ยุ่งกับสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น เฮ้ย นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ มันขึ้นคำว่าเนิ่นนาน ขึ้นคำว่าเนิ่นนานในปัจจุบันของดวงชะตา ดากดำเนี่ย มันขึ้นคำว่าเนิ่นนานก็คือ ถ้าทายตามความหมายของไพ่ ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ตอนนี้ ก็คือเขาจะอยู่ตรงนั้น อีกนาน นะคะ ไม่ว่า ดากดำจะอยู่ตรงไหนตอนนี้ เขาก็จะอยู่ตรงนั้นอีกนาน หรือ อาจจะมีการเดินทาง ก็ได้ นะคะ ถ้าหากดากดำจะออกมา ได้รับการประกันออกมานะ ก็จะได้ออกภายในอาทิตย์นี้ แต่ถ้าภายในอาทิตย์นี้ดากดำยังไม่ออกมา ก็จะอยู่อีกนานนะคะ เนี่ย ถึงถ้าสมมุติว่า ออกมาได้ก็จะมีแต่ความขัดแย้ง จะมีเรื่องทะเลาะกัน มีคดีความพัวพันเข้ามาอีกมากมายนะคะ จะมีแบบว่า ทะเลาะกับคนที่เกี่ยวข้องกับดากดำนะ คือสรุปให้เลยว่าตั้งแต่ใบแรกถึงใบที่สองและใบที่สามใบแรกคืออดีตใช่ไหมคะใบที่สองก็คือปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันมันขึ้นคำว่าเนิ่นนาน แล้วก็ เนิ่นนานหรือว่าเดินทางความหมายสองอย่างนี้เหมือนกัน ในไพ่ใบนี้นะจ๊ะ หรือ ถ้าตอนนี้เขาไม่ได้มีการเดินทาง ก็อาจจะมีการเดินทางภายใน1อาทิตย์นี้ แต่ถ้า1อาทิตย์นี้เขาไม่ได้ไปไหน เขาก็จะอยู่ตรงนั้นอีกนานนะคะ และก็จะมีการทะเลาะกันกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเขากับ พรรคพวกหรือเพื่อนฝูงในกลุ่มในแก๊งเขาน่ะ จะมีเรื่องทะเลาะกัน การเงิน ของเขา ของดากดำเนี่ย ของมันเนี่ย ของคนนี้เนี่ย ก็คือ ไปพัวพันกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เหมือนประมาณว่า เอา ประมาณว่า เหมือนประมาณว่าจะเอาเงินไปทำบุญนะ เหมือนบอกใครก็ได้ว่า ฉันจะเอาเงินไปทำบุญ แต่ไม่ได้เอาไปทำเอาไปอย่างอื่น เนี่ยการเงินของเขาเนี่ย เหมือนกับแบบว่าเหมือนเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเองนะเหมือนเขาแบบ เขาใช้เงินผิดประเภทนะเหมือนเขาบอกจะเอาเงินเนี่ย ไปทำบุญนะโน่นนี่นั่นแต่คือเขาไม่ได้ไปทำบุญ นะคะเงินเขาเอาไปใช้ผิดประเภทไม่ได้ทำอย่างที่เขาพูดทำให้มีสัญญาณเตือนจากเบื้องบนว่า เขากำลัง ผิดคำพูดนะ ไม่รักษาสัจจวาจา เขาถูกทวง นะ ก็ทุกคนก็คงอยากรู้ว่า เขาจะอยู่อีกนานไหมในคุกนะ แต่มันขึ้นแบบ เนิ่นนานนะ นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ อยากให้มันขึ้นตัวนี้มันจะอ่านง่ายกว่า แต่พอมันมาขึ้นตัวนี้เนี่ย มันบ่งบอกถึงการเดินทางหรือเนิ่นนานไง ก็เลยสรุปไปได้ว่าถ้าภายหนึ่งอาทิตย์นี้มีคนประกันเขา เขาก็จะได้ออกมาภายในหนึ่งอาทิตย์นี้แต่ถ้าเลยหนึ่งอาทิตย์นี้ อีกนานนะคะ เขาจะได้ อยู่ในนั้นอีกนาน ดักดำเนี่ย แต่ว่าลูกของมันน่ะดีนะ ลูกดี ลูก มีลูกดี ถ้าสมมติว่า แฟนของเขาแฟนของดักดำถ้าดักดำมีแฟนนะ แฟนของดักดำ ป่วย อาจป่วยหรือติดคุกแฟนของดักดำนะ มีสิทธิ์ป่วยหรือติดคุกนะคะถ้า อันนี้นี่มันคือแฟนของเขาไพ่ตัวนี้ความหมายก็คือ ติดคุกหรือป่วยนะคะไม่ป่วยก็ติดคุกสองอย่างนี่คือ แฟนของดากดำ ถ้าดากดำมีแฟนนะ แล้วก็ ตังนางไม่มี ตังไม่มีไม่ได้มีไว้ในบัญชีหรอกมันเหมือนแบบ ถ่ายออกไปตลอดนะคือพอเอาตังมาแล้วก็ถ่ายออกถ่ายเทออกไป คือถ่ายเทไปไว้อีกที่หนึ่ง จะไม่มีเงินอยู่ในบัญชี นะคะเขาจะพอได้เงินมาปุ๊บเขาก็ถ่ายออกถ่ายออกคือจะไม่อยู่เหลืออยู่ในบัญชีมากมายนะอาจจะเหลือไว้พอกินนะ เงินของเขาเหมือนเอาไปซ่อนไว้นะ พอได้ตังก็ไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อนอย่างเงี้ย เนี่ย เอาตังไปซ่อนนะ นะคะ เขาจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องเขาก็ลบนะคะ เขา มันจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงพี่น้องมัน ดากดำเนี่ยมันจะทะเลาะ เพื่อนมันก็ลบ ตอนนี้คือลบกันแล้วแหละกับเพื่อนน่ะ กับเพื่อนพี่น้องนี่คือลบกันแล้ว ตอนนี้ลบกันแล้ว คือเหมือนบริวารเนี่ย บริวารก็ไม่สนใจเขา ไม่สนใจดากดำเนี่ย บริวารเขาจะเฉย เขาจะเฉย เหมือนไม่รู้จักกันน่ะ นางแบบ มันถูกโดดเดี่ยวอ่ะ ถูกโดดเดี่ยวแบบ ให้อยู่คนเดียว ไม่มีใครสนใจ คือ เนี่ย คนที่จะไปช่วยก็อยู่เฉยๆ นี่คืออยู่เฉยๆนะคะ อยู่เฉยๆ หรือติดคุกก็ได้นะคะ คนที่จะไปช่วยน่ะ อาจจะติดคุก ไม่ติดคุกก็ป่วย ช่วยไม่ได้ นะ ไม่มีใคร หรือเขาไม่สนใจช่วย หรือเขาไม่ช่วยนี่แหละ เอาดู คือเหมือนไพ่มัน 21 ใบ มันตีความหมายไปได้หลายคำ นะจ๊ะ เพราะเราไม่ได้ใช้ไพ่ทั้งสำรับ ก็คือประมาณนี้นะ คนที่จะช่วยอาจจะติดคุกหรือป่วย บริวารเขาก็ นะ ไม่มีใครไปยื่นมือช่วยนะ คือทุกคนแบบต่างเฉยนะ เฉยๆไว้ เหมือนไม่รู้จักกันนะ แต่ว่าน่าจะเป็นลูกเขาแหละ ที่จะ ดิ้นรนช่วยเหลือเขาอยู่ตอนเนี้ย คนที่ช่วยเขาคือลูก กำลังหาทางช่วยแม่เขาอยู่ กำลังหาทางช่วยดากดำอยู่ ลูกมันอะ ลูกมันดีนะทุกคน มันโชคดีที่มันมีลูกดี แล้วก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนน่ะ ถ้าดูตอนนี้เหมือนทุกคนนิ่งเงียบอ่ะ แต่มันก็แบบว่ามันเป็นไพ่แบบนี้หมดอ่ะ คนที่อุปถัมภ์ค้ำชูหรือเคยช่วยเหลือมัน ก็คือเขาอยู่แบบนี้หมด เหมือนทุกคนแบบ เดินจากไปน่ะ แบบ ไปน่ะ คือไม่ได้ไปหาหรอกก็คือเหมือนเดินจากไปน่ะนะ ไม่มีใครไปช่วยน่ะ ดากดำตอนนี้นะ เนี่ยเปิดไพ่ตอนนี้ไม่มีใครช่วยนาง นอกจากลูก ลูกกำลังดิ้นรนหาทางช่วยแม่เขาอยู่ แต่เพื่อนฝูงคนสนิทที่เคยเย้ยวเย้ยวเย้ยวออกมา ท้าดีตีท้าต่อยคนนั้นคนนี้ ที่ว่าแจ้วแจ้วยอดยอดอ่ะคนที่เชียร์น่ะ ที่มันเคยไปช่วยเหลือเขาไว้ พวกนี้หันหลังให้หมด ไม่มีใครสนใจเลย เดี๋ยวมันลบกันแน่นอน จะลบกัน ลบกัน เพื่อน ในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มแก๊งเขาน่ะ ยังไงก็ลบกัน นะคะ ตอนนี้ มันเริ่มประกาศสงครามกันแล้ว แต่มันไม่มาออกบอกพวกเราว่า ตอนนี้มันทะเลาะกัน ทุกคนนิ่งหมด ถึงอีกคนไม่นิ่ง แต่ก็หนี แต่ถึงคนที่ไม่หนี ก็ไม่รู้จะรอดไม่รอด เหมือนคนที่จะช่วยเขาเหมือน จะมีคดีความนะ เขาจะต้องมีคดีความฟ้องร้อง หรืออาจจะติดคุกได้นะ คนที่ช่วยเหลือ คนที่พอจะช่วยเหลือนางได้ กับแฟนของดากดำนะ นี่คือช่องนี้คือช่องคู่ครอง ตัวนี้หมายถึงว่า อาจจะถูกติดคุก หรืออาจจะป่วย หรือแบบโดนคดีความนะ ตัวนี้มันเกี่ยวพันถึงคุกถึงตาราง เห็นไหมคะ ไพ่ตัวนี้ ก็คือถ้าไม่พูดว่า เขาติดคุกหรืออะไร ก็คือ เขาไม่ช่วย เขาอยู่ซื่อๆนะ สรุปได้ง่ายๆ คือไม่มีใครช่วยเหลือดากดำ ทุกคนปล่อยให้ดากดำเผชิญชะตากรรมคนเดียว ณ ตอนนี้นะคะ เนี่ยมันขึ้นเนิ่นนานนี่มันถ้าอ่านตามไพ่โดยที่เราไม่ต้องบวก1 2 3เข้ามา คือติดอีกนานนะ อย่างน้อยน่าจะเป็นเดือนนะทุกคนนะ และมากกว่านั้นไม่รู้ แต่ติดเป็นเดือนนี่ติดแน่ๆ อันนี้อ่านตามไพ่นะจ๊ะ เพราะว่ามันมีแต่คนแบบ มันไม่มีใครที่จะไปช่วยเลยอะ นอกจากลูกของเขา แม้ ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นแฟนมัน แต่ว่าในไพ่ช่องของแฟนนี่คือเขากำลังโดนคดีความ กำลังโดน ก็ต้องสู้คดีอยู่ตอนนี้คนคนนี้แฟนของดากดำเนี่ย ก็กำลังเตรียมสู้คดีอยู่ไม่รู้คนไหนเป็นแฟนมันนะ เนี่ย ให้รู้เลยว่า เพราะตัวไพ่ตัวนี้มันขึ้นที่ช่องคู่ครองไง คู่ครองก็ตัวนี้ก็คือสามีดากดำ แต่เขาก็ ติดคดีเหมือนกัน คนคนนี้มีคดีความ ไม่รู้จะรอดไม่รอดอยู่คนคนนี้ ถ้าเขาไม่ติดคุกเขาก็ป่วย นะ เนี่ยแฟนของดากดำเนี่ย แล้วบริวารก็ เฉยบริวารก็ยังต้องต่อสู้คดีเหมือนกัน บริวารของดากดำเขาก็ต้องต่อสู้คดีความ แล้วอีกคนน่าจะเกิดอุบัติเหตุนะบริวารดากดำนะคะคอยดูว่าใครที่เกิดอุบัติเหตุ ช่วงเนี้ย นั่นแหละเขาจะเกี่ยวพันกับดากดำ แต่มันถ้ามันไม่ได้อยู่ในคุกน่ะมันอาจจะ มีโอกาส คือได้ตังค์นะ ได้ตังค์ นะคะ เรื่องการเงินน่ะมันได้เรื่อยแหละเพราะเงินมันจะเข้ามาเรื่อยๆการเงินมันตรงนี้เขาเรียกว่า เป็นเงินที่ได้มาแบบฟุกๆตัวนี้นะคะ ได้มาแบบฟุกๆหรือ แต่ไม่ใช่เงินที่มันเก็บนะ คือจะได้มาต่างหาก ได้มาต่างหาก แต่มันจะมาจากการเสี่ยงโชคหรือมีคนให้นะ คือให้เงินแต่ไม่ให้ความช่วยเหลืออย่างอื่น ให้เงินอยู่จะให้อยู่จะมีคนให้นานอยู่ แต่ให้ก็ไม่เยอะหรอกให้ก็ไม่เยอะ นะคะมันพูดได้แค่นี้เพราะว่าไพ่มันเปิดได้แค่นี้จริงๆนะคะ ก็จะสรุปแบบนี้แหละแค่นี้เลยว่า มันขึ้นคำว่าเนิ่นนานในช่องปัจจุบัน ภายใน1อาทิตย์ หลุดก็หลุดถ้าภายในที่นี้ไม่มีใครประกันออกมาก็คือยาว นะคะยาว ที่ยังลังเลเพราะว่าไพ่ตัวนี้มัน ตัวที่เชื่อมั่นที่สุดอะมันอยู่ผิดที่ไง มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราคาดการไว้ แต่ตรงนั้นมันขึ้นเนิ่นนานหรือมีการเดินทางกระทันหัน ก็เลยค่อนข้างที่จะ ประเมินได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าสรุปพอคร่าวๆก็คือ ถ้าอาทิตย์นี้เขาออกมาได้ก็คือรอด แต่ภายในอาทิตย์นี้ถ้ายังออกไม่ได้ก็คือยาว ทีนี้เขาจะอยู่ยาวเลย เขายังไม่ได้ออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่พอจะช่วยเหลือเขาอะหันหลังให้หมดไง เขาไม่เข้าไปใกล้นะ แต่พออีกคนที่ตั้งท่าจะไปช่วย ก็เกิดแบบติดตัวเองก็เอาแทบจะเอาตัวไม่รอด ถ้าไม่ป่วยก็ ติดคดีนะคะ เขาก็มีคดีเข้ามา คดีเข้ามาหาแฟนของดากดำนี่ตอนนี้นะ ก็เลยมันก็แฟนมันก็เอาตัวไม่รอดอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปช่วยดากดำ แต่คนที่กำลังวิ่งเต้นตอนนี้ ลูกของดากดำ วิ่งช่วยแม่มันอยู่ แค่นั้นแหละทุกคน นะคะ ก็จบการเปิดดวงของดากดำมีแค่นี้นะจ๊ะ ก็ สรุปแค่นี้แหละ เพราะไพ่มัน ไพ่มันไม่ได้เปิดชัด เหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างมาบังไว้นะ มันเล่นของ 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 ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับมนต์ดำ เกี่ยวข้องกับพิธีกรรม ไสยศาสตร์ 1,000,000%ก่อนเขาจะไปเข้าอยู่ในฮ่องกงเนี่ย เขาเพิ่งไปทำพิธีอะไรมาเนี่ย เหมือนเขาไปทำพิธี ไสยศาสตร์มา เพิ่งไปทำมา แต่ทำไมเขาไม่รอดก็ไม่รู้ นะคะ นี่คือดวงชะตาของดากดำนะทุกคนนะ ถ้าใครรู้ว่าดากดำคือใครก็คือดากดำนั่นแหละ โอเคนะคะ พรุ่งนี้ก็ค่อยดูดวงอีก2คน จะเป็นใครจับตาดูให้ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ พูดแล้วเหมือนจะง่วงนอนไงไม่รู้ <laughs> มันไม่มีอะไรดุเดือดไง มันแบบว่า มันเฉยๆ มันเรื่อยๆ มันไม่ตื่นเต้น